7 บทเรียนที่ได้จากการวิเคราะห์มิจฉาชีพ ที่จะช่วยปกป้องเงินในบัญชีของคุณ ข้อที่ 1 เจ้าหน้าที่รัฐไม่โทรหาคุณ จำไว้ว่าตำรวจ ธนาคาร หรือหน่วยงานรัฐ ไม่มีเวลาโทรคุยกับคุณเป็นชั่วโมง ข้อที่ 2 ระวังเมื่อถูกเร่งรัด ถ้ามีใครบอกให้ทำอะไรภายใน 5 นาที หยุดคิดทันที ปัญหาจริงไม่ต้องโกใน 5 นาที ข้อที่ 3 ความยุ่งยากคือกลอุบาย มิจฉาชีพใช้ความซับซ้อนของระบบราชการทำให้คุณยอมจ่ายเงินแทนการไปแก้ปัญหาเอง ข้อที่ 4 ไม่โอนเงิน ไม่กดลิงก์ 2 กฎเหล็กที่ป้องกันได้ 100%ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร ข้อที่ 5 มั่นใจเกินไปคือจุดอ่อน คนที่คิดว่าตัวเองไม่โดนหลอก มักเป็นคนที่โดนหลอกง่ายที่สุด ข้อที่ 6 วางสายได้คือชัยชนะ ถ้ารู้สึกไม่สบายใจ วางสายเลย แล้วโทรกลับไปที่เบอร์ทางการ ข้อที่ 7 แบ่งปันประสบการณ์ช่วยคนอื่น ถ้าเคยเจอมิจฉาชีพบอกต่อ ยิ่งคนรู้มาก ยิ่งหลอกยาก ติดตามบทเรียนการเงินใหม่ได้ในทุกวันนะครับ